สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สายลมบางปู ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงไหม ลืมเอาไมค์มา ฮัลโหล กำลังเดินออกไปรับ โอเค นี่เราก็กำลังเดินไปที่โต๊ะก็จะเป็นโซนร้านอาหารแบบนี้เลยเนาะ แล้วข้างๆก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลย ตอนนี้เราได้โต๊ะนั่งแล้วนะทุกคน ยำอร่อย ยำอร่อยกินยัง แม่กินยัง เขาชอบ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
ไปซื้อขนมกันเถอะ อันนี้คือเครปกล้วย เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมน่าลองเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านเครปกล้วยบางปูนะทุกคน แสงดีมาก เผื่อใครอยากจะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายมุมนี้ได้ อันนี้มืดแล้ว แต่ถ้ามาช่วงเย็นน่าจะกำลังดีเลย ไปกันต่อ มีเป็นเครปกล้วยหอม โยเกิร์ตกล้วยหอม บิ๊กบราวนี่ แล้วก็เอามาอย่างละหนึ่งไปเลย ลองชิม ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ ลองกินเครปกล้วยหอมกันทุกคน ชิ้นใหญ่มาก อุ๊ นุ่มนะ ลองชิมแล้วนะ หอมกล้วยแล้วก็แบบนุ่มๆ ครีมฉ่ำเลย นี่ แล้วก็มีอีก2อัน มีเป็นบราวนี่กับเค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมนะจ๊ะ น่ากินมาก ชิ้นเขาใหญ่หน่อย นี่ อันนี้ลองชิม นุ่มมาก หอม แบบเค้กกล้วยหอม อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่ ถั่วเขาให้เยอะมาก เข้มข้นอยู่นะไม่ได้หวานเกินอร่อย ทุกคนแล้วที่เนี่ยคือห้องน้ำมาตกแต่งสวยมาก ตรงนี้เป็นโซนจานชามเซรามิก นี่ไงแบบเวลาใส่นมอย่างเงี้ย ก็จะมีครีบฉลามโผล่ขึ้นมา น่ารักอ่ะ
มองดูแต่ดูหลังยากอยู่นะ
โอ้ร้านน่ารักมากๆมาถ่ายรูปตอนกลางคืนก็ยังสวยอยู่นะ
คลิปนี้มาแบบสั้นๆ มาไวไปไว ก็คือขอสรุปภาพรวมก่อนว่าเป็นร้านอาหารที่รสชาติโอเคเลย ก็คือได้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวแบบวิวดีแบบนี้เลย สายถ่ายรูปมาที่นี่ก็คือถ่ายได้ทุกมุมของร้านจริงๆ จะมาช่วงเย็นหรือกลางคืนก็ยังสวยนะ มีให้ทำเวิร์กช็อปได้ แล้วก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆแบบนี้ด้วย ใครที่สนใจเนี่ยก็ปักหมุดมาได้เลยที่ร้านสายลมบางปูนะคะ อยู่สมุทรปราการก็คือใกล้ๆกรุงเทพนี้เลย อาทิตย์หน้าหม่อนจะพาไปไหนหรือทำอะไรไว้รอชมกันได้เลย บ๊ายบาย